หลนปูนาไข่ดองน้ำปลาทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ บอกเลยว่าทานกับผักสดๆฟินสุดๆครับ เริ่มจากนะครับเราจะนำกระทะตั้งให้ร้อนนะครับนำกะทินะครับเทใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราจะนำหมูสับหรือหมูบดเนี่ยนะครับลงไปผัดกะทิที่ไม่ต้องรอเดือดนะครับ ไม่งั้นหมูเนี่ยเขาจะไม่แตกตัวกันครับ เสร็จแล้วเราจะรอให้เดือดให้หมูสุกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำปูไข่ดองน้ำปลาเนี่ยนะครับ แกะตัวกระดองออกจากตัวนะครับ แล้วก็นำใส่ลงไปนะครับ คนให้เข้ากันรอเดือดครับ แล้วจะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเคี่ยวที่ผมเคยทำคลิปไว้เพื่อนๆดูกันแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆย้อนกลับไปดูด้านหลังนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันรอเดือดนะครับ แล้วเราก็จะใส่หอมแดงซอยลงไปแบบเยอะๆเลย ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวและแดงพริกขี้หนูสวนลูกโดดแบบนี้ใส่ลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันรอผักสลดเพียงเล็กน้อยไม่ต้องรอให้ผักสุกมากนะครับ ก็จะโรยด้วยนะครับใบมะกรูดหั่นฝอยเนี่ยแหละครับ ใส่เข้าไปตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยครับ แค่เดือดเสิร์ฟพร้อมผักสดๆแค่นี้ก็ฟินสุดๆอย่างที่บอกแล้วล่ะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะหาปูไข่ดองน้ำปลาจากไหนเพื่อนๆลงไปดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับ หลนปูนาไข่ดองน้ำปลาไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ